สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาถูกๆนะคะ เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะคันนี้นะคะ Nissan Cefiro A สามสิบสอง เครื่อง สองพัน ค่ะ หัวฉีดด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ กุญแจ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ สีสวยตามอายุนะคะ มีริ้วรอยกันบ้างตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ มีดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดัง ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ ขับทางไกลก็ไปได้ แอร์เย็นระบบไฟติดครบ ภาษี หกเจ็ด เล่มพร้อมโอนนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรี สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขาย นัดหมายกันล่วงหน้าด้วยนะคะ และควรเดินทางไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ